ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็ จะเริ่มเปิด จากหลักนี้นะครับ ตรงข้ามกันเลยวันนี้ น่าจะต้อง ใช้2คันนะครับในการ โยนรับดิน ถอยครับ คันเดียวไม่ได้ครับ ลึกด้วยไม่ใช่ว่าไม่ลึก ระดับนู่นเลย ประมาณ3เมตร 3 เมตรกว่า ตายครับดิน เอาไปใส่ละทีนี้ กองขยะนี่ก็ทับหมดเลยนะนี่ จริง
เอาเลยเอาไปทิ้ง
เนี่ยกองขยะนี่ โดนแน่นอนครับ คือต้องเหวี่ยงกองขยะนี้ไปนู่น แล้วก็เอาดินตัวนี้ไปใส่ฝั่งนู้นครับ คือจอด เตรียมพร้อมครับลุยงาน <coughs> เปิดก็น่าจะใช้เวลาเยอะครับเพราะ ดินมันเยอะ ดินไม่ใช่น้อยๆครับ แล้วเปิดฝั่งนี้ จะ ขุดอยู่ประมาณนี้นะครับ วัดออกมาเมตรหนึ่งขุดนี่แหละ นี่สโลป เฉียงก็ ไปนี่ประมาณ3เมตร3เมตร4เมตรครับ <coughs> ตาเดินเก็บขยะในเช้า ขวดครับขวดจะเยอะอยู่ในโรงงาน ฮัลโหล
อ๋อจะกูเนี่ยอุ้มไว้เอาเลย
ฮะ
โอ้ผมไปไว้
อุ้มไปไหน
ขนม
อุ้มอะไร
องที่มาอบ
ฮะ
องที่มาอบอ่ะ
โอ่งนะ โอ้ยเก็บไว้นี่แล้ว
ไม่ไรเดี๋ยวเขาจะ ย้าย
ย้ายมานี่นะ
เดี๋ยวจะจบ
เก็บไว้ตรงนั้นก่อนยกไว้ตรงนั้นก่อน
บนเลย
รักโลกน้ำเลย โลกน้ำ
ผมไม่ได้กินคนเดียวเดี๋ยวนู่นไปเรียกมาทั้งหมดนะช่วยกันยก <coughs>
เฮ้ย ล้าง
โลกน้ำอยู่ไหน
ฮะ
โลกน้ำ
ต่อน้ำ ลงน้ำกันเลย ได้พอแต่ได้พอนะ
โลกน้ำที่ตระเรือเก็บไว้ไหน
เรือ
จะไปโต
เออ ไม่หมูเก็บได้ไหมเนี่ย
ยังไม่สวง
ไม่ได้
เอาไปหน่อย
แต่ที่เตะพอเลย
ตามพบลูก
นี่ครับยืน เดี๋ยวจะ เย็นนี้น่าจะเอาตอไปสักตอหนึ่งตอตรงนั้น ก่อไฟแล้ว
ไม่ใช่กล้องนี้ไปเลยอ่ะ
หนาว กองนี้เขาไว้ใช้
เออใช่
ไว้ล้างรถ
เดี๋ยวไอ้พวกนี้
ตามพบเอาให้ไปถึง ต่อน้ำตามไป
ไม่รู้เด็กที่ไม่เป็น เก็บไปเล่น
เลยไอ้ตัวที่
ที่อยู่ สตู สุด
โอ้ลมหนาวครับพี่น้องช่วงนี้หนาวจัด
คนก็จะที่บนจะพวกมัน
เนี่ย ยกใส่เฮียบเลยนี่โอ่งอ่ะ นานแกจะยกแล้วนะ
ได้จบแล้ว นี่ทำอะไร
เช็ครถเช็คราเสร็จเรียบร้อยครับ แห้งกริบไม่มีรั่วครับ ช่วงล่างครับ ช่วงล่างก็ เนี่ยครับใส่กาดมาเยอะอยู่นะ ยังเป๊ะอยู่ครับ ยังไม่มีรอย แตกรอยอะไรนะครับ ยอดเลยครับ อะไร
กลับบ้านก่อน ได้อยู่
ไม่ต้องบอกเขาหรอกเขาอัดตลอด
เอามา ตื่นมาขับรถยนต์อัด
อ๋อเป็นรอยเหรอเนี่ย
เวลารถติดไฟมาไม่มีใครไง
จับเมื่อวานจี
เออว่ะ ไปรอพี่ตรงนี้
ของผมเท่านี้แหละ <laughs>
พี่ก็เป็นบ้า
ดูปูนครับติดเต็มเลยอ่ะ ได้ ล้างไงได้ มีแต่ ขูดออกอย่างเดียว
ล้างไงได้เทปูน
คุยกันเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ไปอยู่ในรถ อุ่นๆ ครับ ภาพข้างในรถก็ยังเอี่ยมอ่ามเหมือนเดิม
หนาว
อยู่ในรถอุ่นนะครับ ปิดประตูใส่กันเลยอะ รถไถรถมั่น <laughs> ดูดินครับมหาศาลเลย จะทำไงทีนี้ จะเอาดินไปใส่ละบัดนี ครับสำหรับทีนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเหมือนเดิมครับ